สเต็กง่ายๆทำได้ที่บ้านค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาสอนทำสเต็กนะคะ ที่ปกติแล้วเมนูนี้เนี่ยจะต้องทานที่ร้านอาหารเท่านั้น แต่ว่าวันนี้เนี่ยคนทำตามได้แน่นอนค่ะ และจะง่ายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราจะมีส่วนผสมนะคะ ก็จะเป็น Apple Sauce ค่ะ แล้วก็จะเป็นเนื้อหมูส่วนที่เป็น pork chop นะคะ จากร้าน วอทวีฟาร์มค่ะ แล้วก็จะเป็นมันบดนะคะ ที่สูตรนี้เนี่ยทานเข้าไปแล้วรู้สึก creamy อร่อยมากๆเลยค่ะ พอใช้เป็นแอปเปิลแดงแล้วก็แอปเปิลเขียวค่ะ ปั่นลงไปก่อน มาเมื่อกี้แอปเปิลที่เราไปปั่นมาเรียบร้อยนะคะ เราจะมาตั้งไฟค่ะ แล้วก็ใส่เนยแล้วก็ปรุงด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนิดนึงค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาซอสของเราพักไว้ก่อนนะคะ วันนี้ที่เราใช้จะเป็นส่วน pork chop นะคะ จากร้าน วอทวีฟาร์มค่ะ เขาจะเลี้ยงเป็นระบบเปิดนะคะ ก็คือจะไม่ได้กักบริเวณหมู แล้วก็บริเวณที่เขาอยู่เนี่ยจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติมาก คือธรรมชาติเกื้อกูลธรรมชาติกันเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมูที่นี่ก็จะอารมณ์ดี happy มากๆเลยค่ะ แล้วปกตินะคะ ก่อนที่พอจะทำสเต็กนะคะ จะเอาไปเป็นการทำ brining ก่อนนะคะ ก็คือใช้ไปหมักในน้ำที่เป็นน้ำเกลือนะคะ เราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรต่างๆ ที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาซับน้ำให้แห้งก่อนค่ะ นี่พอเราซับน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระทะนะคะ ก่อนที่เราจะลงกระทะนะคะ เดี๋ยวพอจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงก่อนค่ะ โรยเกลือก่อน แต่ว่ายังไม่ใส่พริกไทยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่พริกไทยลงไปเดี๋ยวพริกไทยเขาจะไหม้ติดกระทะ แล้วก็วางลงไป แหมแล้วก็อันนี้นะคะ ระหว่างนี้เราก็จะใส่ตัวที่เป็นโรสแมรี่ลงไปนะคะ เพื่อให้เขามีอโรมาที่หอมมากขึ้นค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมที่เราฝานเอาไว้นะคะ ตัวนี้พอก็จะคว่ำลงไป เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็จะไปทำมันบดกันค่ะ อันนี้เป็นมันที่เราเอาไปต้มแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เนย เนยครึ่งหนึ่งต่อมันฝรั่ง ก็เป็นเกลือหน่อย ตอนนี้นะคะสเต็กของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะยกออกมาพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีสามส่วนประกอบนะคะ นี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น pork chop สเต็กนะคะ ซอสแอปเปิลแล้วก็จะเป็นมันบดค่ะ creamy mashed potato เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยดีกว่าค่ะ มาถึงขั้นตอนการชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนค่ะ และครั้งหน้านะคะพลอยจะพาไปทำเมนูง่ายๆอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามกันค่ะ ที่คัดหน่อยอร่อยแน่ by เชฟพลอยค่ะ